เรื่องลูกชายคนโตครูก็บอกว่าบางครอบครัวที่ที่เรารู้จักนะคะ ก็มีพ่อแม่ที่ตีลูกทำร้ายลูกใช่ไหมคะเออครูก็บอกว่าเนี่ยก็สงสารเด็กๆเนาะที่โดนตีอะไรเงี้ยลูกครูก็บอกว่า เขาก็ต้องน่าสงสารอยู่แล้วเพราะไม่มีใครอยากโดนทำร้าย ไม่มีใครที่อยากโดนทำร้าย แต่เขาต้องทนอยู่กับคนที่ทำร้ายเขา เพราะเขาไม่มีทางไป นะคะครูก็เลยแบบหืม กรี๊ด <laughs> นะคะครูแต่ดีแล้วครูไม่เคยตีลูก ครูไม่เคยตีลูกนะคะ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งคำคมมากนะคะ ไม่มีใครอยากโดนทำร้ายนะคะ แต่เขาต้องทนอยู่คนทำร้ายเขา เพราะเขาไม่มีที่ไปนะคะ เขาไม่มีที่ไปนะคะ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งเลยที่ลูกครูเนี่ย พูดออกมาทำให้เรารู้สึกได้เลยว่าเด็กเขารู้สึกนะคะ แต่บางคนเขาจะกล้าพูดไหม แต่นี่คือครอบครัวเรามันอบอุ่นใช่ไหมคะ เหมือนลูกกับแม่กล้ากล้าที่จะพูดคุยด้วยกันนะคะ ก็เลยแบบได้รู้ความรู้สึกในใจของลูกเนาะว่าเด็กๆคนอื่นเขาคิดยังไงนะคะ แต่ลูกบ้านครูไม่มีการตีกันอยู่แล้ว เพราะเป็นกฎห้ามกันอยู่แล้วนะคะ ในการไม่ตีลูกนะคะ ใช้คำพูดสอนนะคะ แล้วก็เรียกว่า อ่าอธิบายดีกว่า <laughs> นะถ้าถ้าทำผิดเยอะอธิบายเยอะหน่อยนะ <laughs>